แถวนี้ มีป่าลึกลับ ชาวบ้านก็เชื่อว่าในนั้นมีแหวนวิเศษที่สามารถเสกความอุดมสมบูรณ์ได้
ยากทุกฉาก คือยากทุกฉากเลยแต่ฉากที่แบบ คือหนูต้องสุดๆอะคือเป็นฉากที่หนูนั่งอยู่ในกระท่อมนั่นแหละค่ะ คือมันจะมีศพตกลงมา แล้วหนูก็วิ่งเข้ากระท่อม แล้วหนูก็แบบพูดใส่วอว่าแบบ เออใครอยู่ไหม เพราะว่าพ่อฝากเอาไว้ ใช่ แล้วแบบพูดว่า เออ bravo อะไรอย่างนี้ ก็คือไม่มีไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีเสียงตอบรับ แล้วแบบอยู่ดีๆก็มีศพตกลงมา
ฉากที่ยากก็พวกทำกับ ซี จี เพราะส่วนใหญ่จะไม่เห็นว่ามันมันเป็นอะไร วิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้แหละนักแสดงก็แบบว่าเอารูปให้ดูเออมันตัวตัวมันจะประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยก็จินตนาการละกันอะไรอย่างเงี้ย
ความท้าทายของเรื่องมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องของการแบบแสดงและกำกับอะไรเงี้ยครับความท้าทายของเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของการ เล่นกับสิ่งแสดงกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะว่า ซี จี เยอะมาก